ใหม่ใหม่งอนงอน พนอเอาใจ๋ นวดหัวคันได ถูไถปอเหลี่ยม กึ๊ดฮอดความหลังนาจังต้วมเตียม อู้ก่อดักเดียมจึกกึก ปอยมาบาดเดียว มาเหี่ยวใจ๋นึก ลึกๆ บุ่นว่าวายน้อง แค่อ้าปากง้าง เหมือนจ๊างเหลือของ บ่ฟังบ่ปอ เตขัวลุลม เตขัวลุลม